ที่แท้ก็ท่านสวผู้ยิ่งใหญ่คนนี้เองสินะ ที่แอบมาซื้อน้องแตงโมผ่านคนบนเรือที่คุณอัจฉริยะพูดถึง แสดงว่าท่านสวคนนี้จะชอบสาวๆดาราเป็นพิเศษ ถึงยอมจ่ายให้ไม่อั้นถ้าหาสาวๆมาให้เจ้าตัวได้ แต่น้องแตงโมก็โชคร้ายมากที่ตกเป็นหนึ่งดาราในนั้นที่สวทรงโปรดปราน ท่านอัจฉริยะมีหลักฐานแน่นอน ถ้าไม่จริงคงไม่กล้าพูดขนาดนี้หรอก ที่ผ่านมาเขาไม่เคยออกมาพูดลอยๆทุกถ้อยคำล้วนมีเบื้องหลังหลักฐานที่พร้อมสนับสนุน และครั้งนี้เช่นกันความจริงที่เขานำเสนอคือสิ่งที่ประชาชนรอคอยให้ถูกเปิดเผย แม้การต่อสู้ครั้งนี้จะหนักหน่วงและเจ็บปวดแต่ด้วยพลังแห่งความดีจากทุกภาคส่วน จะนำพาความจริงออกมา ประชาชนไม่อาจปล่อยให้เรื่องนี้กลายเป็นอีกหนึ่งคดีที่ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา ประเทศไทยยังต้องการคนอย่างอัจฉริยะในยุคที่ความยุติธรรมดูเหมือนจะเลือนหายไป คนที่กล้าออกมาเปิดโปงและทวงถามความถูกต้องถือเป็นบุคคลที่ควรค่าแก่การยกย่อง ถ้าไม่มีคนอย่างคุณอัจฉริยะเราคงต้องปล่อยให้ความอยุติธรรมครอบงำประเทศนี้ไปตลอด มีหลักฐานว่ากลุ่มอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้พยายามแอบอ้างใช้คนสูงเป็นเครื่องมือปกป้องตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องน่าเศร้าอย่างยิ่ง เมื่อผู้มีตำแหน่งใหญ่ในสังคมกลับฉวยโอกาส สร้างอำนาจให้กับตนเองแทนที่จะใช้มันเพื่อความถูกต้อง ทีมงานของเขาถือว่ากำลังเผชิญกับภัยคุกคาม จากกลุ่มอำนาจมืดการเปิดโปงครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก และทุกคนต่างรู้ว่าคนที่เปิดโปงความจริงมักจะตกเป็นเป้าของอิทธิพลมืดขอให้พวกเขาปลอดภัย แม้ผู้มีอำนาจจะพยายามกดดันให้เรื่องเงียบหายแต่เมื่อข้อมูลหลักฐานถูกส่งไปยัง DSI กรมสอบสวนคดีพิเศษ จะไม่มีใครสามารถปิดปากความจริงได้อีกต่อไป แต่ความกังวลยังอยู่ที่พยานหลักฐานและความปลอดภัยของพยานในคดีนี้ การเปิดโปงครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องแตงโมแต่ยังสามารถสาวไส้ไปถึงเครือข่ายอื่นๆอีกมากมาย เมื่อทุกอย่างถูกเปิดเผยสังคม จะได้รับรู้ว่าความอยุติธรรมอยู่รอบตัวเราแค่ไหน นี่เป็นโอกาสของหน่วยงานรัฐที่จะพิสูจน์ว่าความยุติธรรมยังคงอยู่ ไม่ว่าผู้เกี่ยวข้องจะเป็นใครมีตำแหน่งใหญ่แค่ไหนพวกเขาต้องได้รับการดำเนินคดีอย่างเป็นธรรม น้องแตงโมเธอไม่เพียงแต่เป็นดาราที่คนรักแต่ยังเป็นบุคคลที่ทำให้ความจริงของสังคมปรากฏ แตงโมเคยพูดไว้ว่าชีวิตของเธอจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคน และแม้ในวันสุดท้ายเธอก็ยังทำให้เราได้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ ตำระวจะและผู้มีอิทธิพลพยายามปกปิดความจริงอัจฉริยะรู้ความจริงมานานแล้ว แต่การเปิดโปงครั้งนี้ต้องอาศัยหลักฐานที่แน่นหนาเพื่อไม่ให้คนผิดรอดไปได้ หากมีการบิดเบือนอีกสังคมคงไม่อาจยอมรับได้ คดีนี้แสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของมนุษย์ที่ยอมทำทุกอย่างเพื่ออำนาจและผลประโยชน์ ความเลวร้ายที่เกิดขึ้นควรถูกลงโทษอย่างสาสม เพื่อไม่ให้มีเหยื่อรายต่อไป สังคมต้องร่วมมือกันเพื่อทวงคืนความยุติธรรม หากเรานิ่งเฉยคนผิดก็จะลอยนวลความยุติธรรมไม่อาจเกิดขึ้นได้หากไม่มีการติดตามและเรียกร้องอย่างต่อเนื่อง เราต้องไม่ปล่อยให้เรื่องนี้จบลงโดยที่คนผิดไม่ได้รับโทษ ประเทศไทยต้องเปลี่ยนแปลงความจริงต้องปรากฏและคนผิดต้องได้รับโทษตามกฎหมาย นี่คือโอกาสของประชาชนในการทวงคืนความยุติธรรม และทำให้ประเทศนี้ปลอดภัยจากอิทธิพลมืด เพราะวันดีคืนร้ายอาจเกิดกับคนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดของเราก็เป็นได้ คดีของแตงโมไม่ใช่เรื่องเล็กหรือเพียงอุบัติเหตุธรรมดา แต่เป็นคดีที่ซับซ้อนและมีเบื้องหลังมากมายที่ต้องสืบหาความจริงให้กระจ่าง เพื่อให้เกิดความยุติธรรมแก่ผู้สูญเสีย และเป็นอุทาหรณ์ให้สังคมไทย คุณอัจฉริยะได้พิสูจน์ให้เห็นว่าคดีนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นคดีฆาตกรรมที่มีเงื่อนงำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีบุคคลที่มีอำนาจและเส้นสายเข้ามาเกี่ยวข้อง หลายครั้งที่สังคมต้องตกเป็นเหยื่อของระบบที่เต็มไปด้วยความไม่ชอบ หากเราเพิกเฉยเสียคดีแบบนี้ก็จะกลายเป็นเพียงข่าวที่ถูกกลบไปตามกาลเวลา ประชาชนคนไทยต้องตระหนักว่าการเสียชีวิตของแตงโมไม่ใช่แค่เรื่องของคนเพียงไม่กี่คน แต่มันเป็นกรณีที่สะท้อนปัญหาสังคมเกี่ยวกับอำนาจมืดคนที่มีสีมีตำแหน่งสูงส่งในสังคม กลับใช้ตำแหน่งนั้นเพื่อเอื้อผลประโยชน์และปกป้องตัวเองจากความผิด พวกเขาทำผิดแล้วลอยนวลเพราะระบบที่เอื้อให้พวกเขารอดพ้นจากการถูกลงโทษ แต่น้องถูกทำให้ต้องพบกับชะตากรรมอันโหดร้ายนี่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของธรรมดา แต่มันอาจเป็นการล่อลวงที่นำไปสู่ความตาย โดยเจตนาซึ่งหากพิสูจน์ได้จริง เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าท่านสวรายหนึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อตัวน้องแตงโมผ่านคนบนเรือ บุคคลที่คุณอัจฉริยะพูดถึงนั้นมีชื่อเสียง และอิทธิพลมากพอที่จะทำให้ความจริงถูกบิดเบือนได้มาโดยตลอด แต่ครั้งนี้ปริศนากำลังจะถูกไขท่านสวรายนี้ขึ้นชื่อว่าชื่นชอบสาวๆดาราเป็นพิเศษ พร้อมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อให้ได้ตัวสาวที่ถูกใจแอร์ ต่อน้องแตงโมกลับโชคร้ายต้องตกเป็นเหยื่อของความปรารถนานี้ การซื้อตัวหญิงสาวและบังคับให้ต้องทำในสิ่งที่พวกเธอไม่ต้องการ ถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรงและผู้เกี่ยวข้องทุกคนต้องถูกดำเนินคดีกฎหมาย ไม่อาจให้กลุ่มอิทธิพลมืดรอดพ้นไปได้นี่ไม่ใช่แค่การปิดคดีของแตงโมแต่คือการเปิดโปงขบวนการลับระดับสูง โทษที่เหมาะสมคือตลอดชีวิต เพราะผู้ตายไม่รู้เลยว่าวันนั้นจะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ขอให้เธอได้อยู่ในภพภูมิที่สูงสุดเธอเป็นนางฟ้าในสายตาของผู้คน ทั้งในภพนี้และภพหน้า การเสียสละของเธออาจเป็นก้าวแรกในการเปิดโปงเครือข่ายอำนาจมืดที่ดำรงอยู่ในสังคมไทยมาอย่างยาวนาน ผู้ที่กล้าต่อสู้เพื่อความถูกต้องแม้จะต้องเผชิญกับแรงกดดันจากอำนาจมืด ถือเป็นบุคคลที่ควรได้รับการยกย่องพวกเขาคือตัวอย่างที่ดีให้เยาวชนได้เห็นว่า การยืนหยัดเพื่อความจริงและความยุติธรรมเป็นสิ่งสำคัญ หากประเทศไทยมีข้าราชการและผู้มีตำแหน่ง เป็นคนอย่างคุณอัจฉริยะมากกว่านี้ประเทศของเราคงน่าอยู่กว่าที่เป็นอยู่ การสืบสวนที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องทำให้เห็นว่ามีผู้ที่มีอำนาจเกี่ยวข้องกับคดีนี้ คนเหล่านี้ใช้สถานะของตนในการปกปิดความจริง ทำตัวเป็นผู้ดีในสังคมแต่เบื้องหลังเต็มไปด้วยความชั่วร้าย ตอนนี้วิญญาณของแตงโมคงแค้นมาก และรอวันที่ความยุติธรรมจะมาถึง แต่ข้อจำกัดของกฎหมาย และระบบยุติธรรมที่ต้องใช้หลักฐานแน่นหนาทำให้คนผิดหลายคนรอดพ้นจากการลงโทษต่อให้มีคนรู้ความจริง แต่หากไม่มีหลักฐานที่ศาลรับฟังคนเหล่านั้นก็ยังคงลอยนวล แต่ยิ่งสืบยิ่งเจ็บปวดความโหดร้ายของคดีนี้เกินกว่าที่หลายคนคาดคิด ประชาชนต้องการเห็นหน้าคนผิดและต้องการให้พวกเขาได้รับโทษตามกฎหมาย แต่กลับพบว่าระบบยุติธรรมมีช่องโหว่ที่ทำให้คนเหล่านี้ ยังสามารถเดินอยู่ในสังคมได้อย่างไม่สะทกสะท้าน เมื่อความจริงถูกเปิดเผยประชาชนยิ่งสงสารแตงโม และอยากให้คดีนี้จบลงโดยเร็ว คนผิดต้องได้รับการลงโทษตามกฎหมาย ไม่เช่นนั้น ความยุติธรรมในสังคมไทยคงไม่มีอยู่จริง ต้นเหตุของการเสียชีวิตเริ่มจากผู้ที่ชวนแตงโมไปวันนั้น เขาคือคนใกล้ชิดมีอำนาจและถ้าใช้อำนาจในทางที่ผิด ก็ไม่มีทางมีความสุขได้สังคมต้องช่วยกันตรวจสอบและติดตาม อย่าปล่อยให้ความอยุติธรรมกลืนกินสังคมไทย ยาในเครื่องดื่มและการบังคับเรื่องที่เคยเป็นข่าวมาก่อน มีข่าวมานานแล้วว่าแตงโมอาจจะถูกวางยาในเครื่องดื่มแบบเบาๆ เมื่อเธอปฏิเสธจึงเกิดเหตุร้ายขึ้นนี่คืออีกหนึ่งข้อสงสัยที่ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียด คดีนี้ทำให้ขยายผลไปสู่เครือข่ายคนชั่วอีกมาก มันเป็นโอกาสที่จะทำให้สังคมไทย ตระหนักถึงอันตรายของกลุ่มคนที่ใช้อำนาจในทางที่ผิด เพื่อปกป้องเหยื่อรายต่อไปสื่อมวลชน และประชาชนต้องช่วยกันติดตาม เพื่อให้ความจริงได้รับการเปิดเผย และให้ความยุติธรรมกลับคืนสู่น้องแตงโมคนดีของประชาชนทุกคน